สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้าเน็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์ กลายเป็นประเด็นดราม่าเลยเหรอครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทิดไพรวัลย์วรรณบุตรขอยุติบทบาทพิธีกรร่วมและเดินออกจากรายการนินทาประเทศไทยเพราะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เลยว่าทำตัวไม่เป็นมืออาชีพและไม่เคารพเพื่อนร่วมรายการคนอื่นๆเลยซึ่งไม่นานกระแสก็ตีกลับมาหาผู้จัดรายการร่วมอย่างน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปารกวงศ์ณอยุธยาแล้วเพราะหลายคนก็มองว่าน้าเน็กเอาคอมเมนต์แรงๆที่มีการต่อว่าทิดไพรวัลย์มาอ่านให้ฟังต่อหน้าเป็นใครก็คงไม่ทนและต้องลุกออกมาเหมือนกันนอกจากนี้น้าเน็กยังงานเข้าหนักด้วยเพราะมีคนขุดคลิปเก่าซึ่งเป็นตอนที่น้าเน็กกำลังทอล์กโชว์เพราะได้พูดถึงติ่งเกาหลีประมาณว่าทำไมชอบฟังเกาหลีจังเลยอยู่ไกลพูดจะไม่รู้เรื่องเพลงก็ฟังไม่รู้เรื่องชื่อแต่ละคนก็ประหลาดแดซองขยุยอนไหนจะวงหญิงล้วนกางเกงขาสั้นเสื้อเป็นสีสีหน้านี่เหมือนกันเพราะทำจากโรงงานเดียวกันหมดงานนี้จึงมีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าตัวรัวๆเลยว่าสรุปหนึ่งเหยียดรสนิยมสองเหยียดวัฒนธรรมและภาษาสามเหยียดหน้าตาสี่เหยียดการศัลยกรรมห้าเหยียดคนในวงการเพลงแล้วคนดูคำไรไม่รู้สึกว่ามันทุเรศบ้างหรอแฮชแท็กน้าเน็กอีกท่านบอกว่าไม่ให้ค่าแฮชแท็กน้าเน็กเพราะเกือบสิบปีที่แล้วเคยพูดถึงติ่งเก่านักร้องเก่าแบบนี้จ้าไม่เคยลืมต่อให้ตอนนี้กูจะอายุเกือบสามสิบแล้วอีกท่านบอกว่าได้คือตอนนั้นเน็กอ่านคอมเมนต์ดูเป็นห่วงไพรวันมากแล้วกูถามหน่อยถ้ามึงเป็นไพรวันมึงจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอมึงยังจะอยู่ไหวเหรอคือคอมเมนต์ที่น้าเน็กอ่านแรงมากแต่ไม่อ่านก็ได้หรือเปล่าก็พูดว่าไม่ทำต่อแล้วมาอ่านกลางรายการมันก็รู้สึกเป็นนี่น่าชาละแฮชแท็กไพรวันอีกท่านบอกว่าโอ้ยในที่สุดกระแสที่พูดถึงความร้ายของแฮชแท็กน้าเน็กก็มาสักทีตอนเรื่องเกิดใหม่ๆคนด่าแฮชแท็กไพรวันกันเกือบตายถ้าเป็นนี่ก็ทนไม่ไหวหรอกเล่นเอาคอมเมนต์ที่ด่ามาพูดต่อหน้าให้รู้สึกแย่มันคือความหวังดีในแบบไหนกันอะแล้วทำไมต้องมีมารยาทกับคนไม่มีมารยาทอีกท่านบอกว่าติดตามน้าเน็กมาตลอดคุยต้องรวยงี่เหลาเป่าติ้วอย่าหาว่าน้าสอนปกติน้าเน็กน่าจะรู้อะไรควรไม่ควรมากกว่านี้อันนี้เหมือนลากพ่อทิศศึกใหม่ไปตบกลางสี่แยกแถมสุมไฟเผาอีกเป็นผมถ้าจะขยี้ขนาดนี้ก็ขอลาเดินออกเหมือนกันน้าเน็กควรออกมาขอโทษแบบจริงใจด้วยไม่ใช่ขอโทษแกมแซะแบบนี้แฮชแท็กน้าเน็กอีกท่านบอกว่าส่วนตัวไม่ได้ชอบทิศเพราะเอื้อนความอีโก้สูงใครเตือนไม่ฟังพอดูรายการน้าเน็กที่เขาแคปมาก็แอบด่าในใจแต่พอมาดูฉบับเต็มโกรธน้าเน็กมากฉวยโอกาสตอนขาลงทิศสัตว์โคลนกระทืบซ้ำเรียกกระแสตัวเองขอโทษป ปลอมแบบปาบอม เอาทิศมาแขวนคอกลางรายการ แฮชแท็กไพรวัน แฮชแท็กน้าเน็กเรียกได้ว่าโดนกระแสตีกลับเลยล่ะครับสำหรับน้าเน็กเพราะหลายคนก็มองว่าในรายการเจ้าตัวก็ใจร้ายและเอาคอมเมนต์แย่ๆมาอ่านให้ฟังต่อหน้าไพรวันเพราะหลายคนก็มองว่าเป็นใครก็ทนไม่ได้หรอกรวมถึงโดนขุดคลิปเก่าซึ่งเคยวิพากษ์วิจารณ์ติ่งเกาหลีและนักร้องเกาหลีด้วยว่าชื่อตลกและหน้าเหมือนกันหมดเพราะการทำศัลยกรรมนั่นเองเอาเป็นว่าน้าเน็กจะออกมาเคลื่อนไหวกับดราม่านี้ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ